สู้ สู้ สู้สู้
ขอบคุณที่ช่วยนะ
โอ้ยจบเถอะผู้กำกับ มันเย็นแล้ว เวลาไปนอนบ้างเถอะ ไปไปพอพอพอผู้กำกับพอแล้ว พอแล้วผู้กำกับ ไปแล้ว ไม่ต้องยุ่งแล้ว นี่กูอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎。
นี่มันหาอะไรอีกแล้วเนี่ยมีคนลำไทยเก๊กให้กูดูด้วย
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรกูเห็นลำไทยเก๊กแล้วมันสวยดี
มึงดูถูกพลังสิงโตกูเหรอ มึงใครเนี่ย
开封有国包青天，铁面无私辨忠奸，江湖豪杰。
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรีบ้านฉันไม่ร่ำไม่รวย
มึงเอ๋ออะไรเนี่ย คุยกับมึงแล้วเสียเวลาว่ะ กูไปดีกว่า
กูยังไม่ได้คุยกับมึงเลยอย่ามาเป็นยาอ่อน เฮ้ยไปไหนอ่ะรอกูด้วย
铁臂神拳，穿江术，伸手。
เฮ้ยกูเจอหาอะไรอีกแล้ววะเนี่ยนี่มันภาคสองหรือเปล่าวะ
มีมีดูนั่นดิ ดูดิ ดูที่อะไรวะน่ะ ว้าวสวยจัง
ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครกันครับ เฮ้ยมึงกล้าทำร้ายเพื่อนกูเหรอ ดูจากร่างกายขนาดนี้ ดูท่าจะแข็งแรงไม่เบา แบบนี้จะต้องคาถาแยกเงาพลัง โอ้แข็งแกร่งมาก มึงจะไปไหม
กุ้ง เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง คาถายักษ์เงาพันล่าง
โอ้ย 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 โอ้ย
เฮ้ย
กลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขต
ปัญญาอ่อน กูต้องมาเจออะไรปัญญาอ่อนอย่างนี้เหรอเนี่ย กูไปดีกว่า ฝนตกเหรอวะ
เฮ้ย ได้ข่าวว่ามึงทำร้ายเพื่อนกูทั้งสามคนงั้นเหรอ เพื่อนกูมันอยากเป็นโฮคาเงะมันผิดงั้นเหรอ
กูได้เห็นวิถีนินจาของเพื่อนมึงทั้งสามคนแล้ว ไม่ไม่โคตรปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูจัดการมันเองสไปเดอร์ไอ เดี๋ยวกูจัดการมันเอง
สู้ๆนะเพื่อน
อ่อนแอ ช่วยหาคนที่มาแข็งแกร่งกว่ากูหน่อยดิ
ใจเย็นเพื่อน มันแข็งแกร่งกว่าเรา
มีทางเดียวที่เราจะชนะได้
คืออะไร
เราต้องอัญเชิญสไปเดอร์เต้กลับมา
โอ้
คาถาอัญเชิญสไปเดอร์เต้ การอัญเชิญต้องมีการเต้นระบำด้วย
กูต้องเต้นสินะ จัดไป
ทำห่าอะไรของพวกมึงเนี่ย
มึงนี่มันเหี้ยจริงๆขโมยของยังฆ่าคนอีก มึงก็อีกตัวหนึ่งแต่งตัวเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนเหมือนแมงปอเลย
ส่งมาลงนรกเลยผัวจ๋า
ได้จ้ะที่รัก
หนูว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทำกันขนาดนี้ก็ได้
มึงหุบปากเลยอีเมียน้อยอย่าเสลอ
เย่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 
กูจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว
เอากูไปด้วย
เย็ดแม่ทำอะไรกันหมดแล้วเนี่ย
คาถาเชิญกูได้ผล
กูไม่ได้มาแค่คนเดียวแต่มีคนนึงมากับกูด้วย เขาจะช่วยเราอย่างนั้นเหรอ
มึงจะพูดติดขัดทำไมวะ
ฝากที่เหลือด้วยนะกูพามึงมาด้วยก็บุญละ
อ่าเดี๋ยวจัดการให้
ไม่เอาหนูไม่เอาเบียวแบบพี่หนูไม่เอา หนูไม่เอาหนูไม่เอา อี บี ดี แบบนี้หนูไม่เอา
มึงเลือกคนที่มีดาบมาสู้กับกูเลยขี้โกงชิบหาย
สำหรับมึงอ่ะกูไม่จำเป็นต้องใช้ดาบหรอก
อ๋ออย่างนี้ค่อยบนมือหน่อย
มาดิ
Is my virtue, and Judas is the demon I cling to. I cling to just a holy fool, baby, it's so cruel, but still I'm a Judas, baby. I'm just a holy fool, baby, it's so cruel, but still I'm a Judas, baby.
กูว่ามันอยู่ไหนวะ
ว้าวสวยจัง
ใครแม่งสร้างในพวกนี้วะแม่งโคตรปัญญาอ่อนชิบหายเลย
มึงไง
อะไรกูไม่รู้เรื่องพวกนี้กูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ทำไม่รู้ไม่ชี้ครับน้อง กลิ่นอายรุนแรงมาก เหมือนกำลังมีลิงชิมแปนซีกับกอริลลาตีกันอยู่ ไหนขอฟังหน่อยดิ
กูต้องรีบหยุดเรื่องพวกนี้
ขอยุ่งเรื่องชาวบ้านสักหน่อยนะ
สายเวทหมุนทวนสีคราม สายเวทหมุนตามสีชาติเฮ้กูทำอะไรของกูวะเนี่ย
รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรกำลังมา
ฮะ
เอมี่ดูนั่นสิคนปัญญาอ่อน
ว้าว นับวันห้องเรายิ่งเอ่อขึ้นทุกวันว่ะ
อินฟินิต
ของกล้วยกล้วย